อื้อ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 เห็นหน้าแม่สู้ไปเลย บ่ได้สิ ห้องนี้แท้ อาจจะบ่เรือเลย นี่บ่ห้องเลยวะอาจารย์อาจารย์ จี อืมจะเอ๋อืมเอ๋เอ๋จะเอ๋ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วอย่านอนเอาแล้วลุกปุ๊กเอาขึ้นเอาขึ้น เอาขึ้น เฮ้ย อะไรอะไร อะไร อะไร เอาห้องให้ยังเหรอ บ่เป็นแม่โซดอกโอ้ยแม่เขาไปโอ้ เอาแล้วเราไปอาบน้ำหมด พี่ก็ไปอาบด้วยทีนี้อ้าว เดี๋ยวจะร้องฮ่า ฮ่าฮ่าไฟนะอย่าฮ่าไฟอย่า ไม่ต้องห้องหรอกเดี๋ยวแม่ก็มา เออใส่เสื้อสีไทยสีแท้ เออเออไปใส่สีเบอร์เดียวเลย ไปใส่เอาไปใส่เอาเออ อยากจะไปใส่ ฮะคนงาม คนงามอย่าไปใส่ ไปใส่อย่าไปใส่ ที่บาดปากบ่ บาดหรือว่า ฮะอยากให้ยายไปใส่ แม่สูงแล้วแม่สูงแล้ว แม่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  เออหันหน้าไปหันหน้า อื้อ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 เห็นหน้าแม่สูงไปเลย อืม อืม โอ้ บอลเลย <laughs> เราบอกแล้วใหญ่ไม่เห็นนะ สุดท้ายกันบลอดเห็นป่ะ ห้องจะไหน
จะเอ๋
จะเอ๋โอ้
ให้มึงออกไป
ปะปะปะบ่เกี่ยวเว้ยเนาะแม่ เฮ้ย อะไรอะไร อะไร อะไร เอาห้องให้ยังเหรอ บ่เป็นแม่โซดอกโอ้ยแม่เขาไปโอ้ เจ้ายังเบิ่งหลัง หัวหลังยัน ยันให้หยังฮะยันยายให้หยัง โอ้บ่เห็นบ่เห็นเรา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  บ่เห็นเราบ่เห็นเราบ่เห็นเรา บ่เห็นเราบ่เห็นเราบ่เห็นเราอ๋อบ่เห็นเราบ่เห็นเราบ่เห็นแล้ว บ่ต้องห้องแล้ว อีหลาไปไหน อีหลาไปไหนอ่ะ
เห็นมันไม่
อย่าห้องอย่าห้อง
บ่ได้หรอกยังไปหามัน เสียงห้องอยู่
พูดภาษาอะไรของกูวะ
อืมแล้วแล้วแล้ว
ของวันนี้แม่แม่อยู่ข้างนอก แล้วมันก็เห็นแม่ห้องไหนเอ้ย ไม่รู้เป็นไรครับจะกลัวยายมากเลย
อย่าพูดเสียงดัง
กลัวยายโส ยายโสเป็นอะไรอ่ะ
เอ้ย เอ้ย
ติดร้องเลยอ่ะเฮ้ย บ่ได้สิ ห้องไหนแท้ อาจจะบนเรือดิ นี่บ่ห้องเลยวะอาจารย์อาจารย์ จี อืมจะเอ๋อืมเอ๋เอ๋จะเอ๋
พอแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วอย่านอนเอาแล้วลุกปุ๊กเอาขึ้นเอาขึ้น เอาขึ้น
บอกแม่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ช้าหน่อย ช้าหน่อยช้าหน่อย ครับ ช้าหน่อยช้าหน่อย เอามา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 ให้อามา เออ เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ สต็อปอะไรอะเฮ้ยเฮ้ยอย่า ว่าจริงได้ผู้สาว เอื้อ หืม ปตมาห้องเลย
วิ่งให้หลาน
เฮ้ย อืม
วิ่งให้หลานห้อง
อันนี้งงอันนี้งง ยังไง ยังไง เฮ้ยหนึ่งสองยังเฮ้ยว้าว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  พอแตกพอแตกเฮ้ยปึ๊บ ถึงน่องถึงน่อง เออเอา หนึ่ง สองสาม หยุดเลยพอแล้ว พอเล่น เอางงเอางง
เป็นอะไรกัน
หนึ่งสามอย่างหนึ่งสี่เนาะ
ไม่เอาไม่เอาอยู่
เอ้ย
ไม่เอาหนูอยู่มามา
ควักควัก
หาแม่
บืนมาแล้วบืนมาแล้ว
หาแม่หาแม่
เบอร์นี่บัว มา
หาแม่มา
หนึ่งสองสาม
จริงจริงจริง
หนึ่งสองสาม เฮ้ย สิเบ่งพลังในแถวนี้
ป้าเปิดแอร์สองอัน
ไม่หรอ ไม่ได้เปิดปะ หืมปักหนึ่ง two three เออ one two three
ฝากไปโรงเรียนมา
ที่นั่งของไหนนะ พี่หนาว
เข้าดำดำ
หายไปเลย
เริ่มเห็นไหม
เปิดเทอมนี่นะ
เออ
มันบอกเป็นหรอวะ มันแบบ
สมัครแล้วเรียบร้อย
นี่นี่เอาเป็นอยู่
เด็กเตรียมเขาเป็นเด็กเตรียม
เอาเด็กเดียว
เด็กเตรียมอนุบาล
อย่าโอ้โห
นิสัยอยู่บ้านเอาทักษะทางสังคมอะ
นี่
จริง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  ไม่ขี่วะ หน่อย
หนึ่งสอง
ไม่ขี่
อึ้ง
หน่อยแล้วก็หน่อยหน่อยน้อย
หนึ่งสอง อึ้ง
เจ๊ก็ตุ๊กตาเจ
หนึ่ง สอง ปึ้ง หนึ่ง
ยอ
สอง
สี่ยาหก
ปึ้ง เอ้า <laughs> ยังวะ หนึ่งสอง
สี่
ปึ้ง
ถึงนอก
แต่ไปโรงเรียนมันมันมันจะบอกมัว <laughs> อาจารย์บอกบอกบอกไอ้หนึ่งสองสี่
สาม
อึ้ง จอมุงเลย
เอาจุ๊บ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 ชัตตา
เอาตัวนี้บ่เอาตัวนี้เอา หนึ่ง จ้ำ
เขาเขาสื่อสารหูเรื่องอยู่
ไงเหรอ
อยากจะมาไปที่นั่น
หนึ่งสองตุ้ม เอาลมไหม
ไม่บัวมักเตานะ
ตุ้ม
ไม่บัวมักเตาตัวนี้
หนึ่ง
บัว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 
สอง
บัวเฮ็ดหยังเฮ็ดบัวเฮ็ดหยังมา
สอง ไอ้ เอ้ย ยะยะ